ครับ วันนี้เราจะมาแต่งต่อนะครับ ทว่านี่ แต่งไป 7 วันแล้วนะครับ จะลงแล้วนะครับ ถ้าจะสรุปได้ก็ จะสรุปก็บาทสุดท้ายนะครับ ก็คือถ้าจะลงแล้วนะครับ ถ้าจะลงก็เอาฉันทลักษณ์ลงมาใส่นะครับ บาทสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือปิดแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า เฮาจะเขียนยาวไปแถมนะครับ เฮาจะเขียนยาวต่อไปแถม เฮาก็เอาตั๋วนี้มาต่อนะครับ ฉันทลักษณ์บาทก้อมครับ แล้วก็มาตามด้วยบาทสลัดขึ้นนะครับ แล้วก็บาทสลัดลงนะครับ มาต่อตังลุ่มนี่นะครับ มาต่อเนี่ย ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สลับเรียนจ๋นกว่าว่าเฮาจะลงเมื่อใดนะครับ จ๋นกว่าว่าเฮาจะลงเมื่อใด เฮาก็เอาบาทลงมาต่อนะครับ วันนี้เฮาบ่เอายาวไปละ เพราะว่าจะแสดงหื้อดูว่ามันจะจบอย่างใดนะครับ อันนี้มันเป๋นค่าวแบบฉบับโบราณนะครับ ฉันทลักษณ์แบบโบราณก็คือ แบบค่าวหงส์หิน ค่าวสี่บทนะครับ คือเน้นอนุรักษ์นะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงอะหยังนักหนานะครับ เฮามาดูเลยนะ ฉันทลักษณ์บาทลง เฮาจะมาต่อแถมบาทเดียวนะครับ ก็นี่เนี่ยนะครับ เอามาแปะเลยนะครับ จากนี้เฮาเขียนมานะครับ แต่ว่า 7 วันแล้วนะครับ ถ้าใผตวยบ่ตันนะครับ หื้อไปดูในเพจนะครับ เพจที่ผมทำเพจไว้นะครับ ลองไปดูเว็บเพจนะครับ มันจะรวบรวมไว้ตรงนั้นนะครับ มาตั้งแต่ตอน 1 ถึงตอน 7 นะครับ ตอนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนมาเรื่อยๆ อ่านมาเรื่อยๆ แล้วท่านจะเข้าใจเองนะครับว่า วิธีเขียนค่าวแล้ว เอ๊ะ จากค่าวก้อมนั้นมาเป๋นค่าวยาวได้อย่างไร มันเป๋นอย่างไรนะครับ นี่ก็เขียนมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เฮาจะมาต่อเลยนะครับ กำเมืองภาษาหันท่าจะม้วย บ่ถ้าบุ้ยบุ้ยใส่ใผหื้อหนำ เฮ่งใส่ยูทูบ มุบมับหมุมหม่ำ หื้อหมดกู้กำ เดียวบ่มีใผอู้ เมินไปจะเผียน หมั่นเปียรเต็กจู้ กำไทยวางจูนักแต๊ เกิดมาพร่ำสอน ฮ้อนใส่บ่แป๊ อะไรอ้อแอ้ทำไม อู้เมืองบ่ชัด บ่ต้องสงสัย ผสมกั๋นไป ตองแดงว่าอั้นนะครับ บ่เกิน 100 ปี๋ ว่าดียังสั้น ไทยโก่งเนืองนัน สนั่นปื้น ว่าดีแต๊หนา เฮามาลากตื้น จ้วยเขียนอู้กั๋นหนอ บาทนี้คือบาทลงนะครับ บาทจบแล้วนะครับ บาทจบนะครับ บาทจบนะครับ ในค่าวหงส์หินนั่นก็บ่เน้นสำคัญเต้าใดนะครับ แต่ในค่าวสี่บทนั่นนะ รู้สึกว่าจะเน้นนะครับ เน้นมาลงตรงนี้เลยนะครับ สัมผัสนะครับ ท้าย วรรคสุดท้าย น เนี่ยนะครับ น เนี่ยนะครับ ลงสามัญเรียบร้อยแล้วก็มาลงสามัญตรงนี้นะครับ นี่ตรีนะ เขาแลกกั๋นครับ อันนี้โทพิเศษนะครับ มาโทพิเศษ นี่นะครับ สามัญนะครับ เน้น น เนี่ยจะต้องมาลงตรงนี้ อ อ น ง อะไรเนี่ย สามกำนะครับ ส่วนมากจะเป๋นสามกำนะ ในหงส์หินมีสี่กำก็มีนะครับ ก็มี เสร็จแล้วก็วรรคตี้สองเนี่ยก็เป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ วรรคตี้สามก็เป๋นเสียงตรีนะครับ แล้วก็มาลงส่วนใหญ่แล้วโบราณเปิ้นจะก่อนแหล่นายเฮยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันจะลงแบบใดก็ได้ครับ เน่อนายเฮย หนอนายเฮย นอนายเฮย อะหยังก็แล้วแต่นะครับ จะลงแบบใดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงกั๋นไปเยอะแล้วนะครับ เพราะนั้นก็แล้วแต่พิจารณากำนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ น นะครับ สามกำนะครับ ส่วนใหญ่นะ นิยมนะ นิยมสามกำนะ ถ้าจะเป๋นสี่กำก็ได้นะ ย่อมได้นะครับ แต่ขอหื้อมันกระชับหน่อยนะครับ ว่าดีแต๊หนา เฮามาลากตื้น จ้วยเขียนอู้กั๋นหนอ บ่ลังรอ บ่ลังลอ บ่ลังลอ ลังลอ มันคงจะไปอ่านหังฮอก็บ่ได้เนาะครับ เพราะว่านี่มันเป๋นค่อนข้างจะออกไปตางไทยหน่อย บ่ลังลอนะครับ บ่าเดี่ยวมันก็ยังว่ามันป๋นกั๋นไปละ ไทยกับเมือง บ่ฮู้ว่าตั๋วไหนเป๋นตั๋วไหนนะครับ บ่ลังลอนะครับ บ่ลังลอ ถ้าเป๋นปริวรรตแบบตี้สามเนาะ ก็บ่เปลี่ยนแปลงครับ บ่ลังลอ ต่อไปบ่ลังลอทีนี้ ตั๋วนี้จะต้องเน้นนะครับ เน้นสัมผัสหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจบแล้วนะครับ มันต้องมีลูกเล่นสัมผัสหน่อยนะครับ มันต้องมีสระออยู่ตรงนี้อะครับ แล้วจบเสียงโทพิเศษนะครับ จะเอาตั๋วไหนก็ได้นะครับ สัมผัสนะ บ่ลังลอ ผ่อกั๋นหน้อยเจ้า ผ่อกั๋นหน้อย หน้อย หน้อยต้องนี่นะครับ หน้อย หน้อยเจ้า หน้อยเจ้า เจ้าโทพิเศษนะครับ หันก่อ ต้องเอา อันนี้คือแบบฉบับโบราณนะครับ สมัยใหม่นี่จะลง บางทีจะลงแบบใดก็ได้นะครับ บางทีก็เอาบาทก้อมนั่นนะครับ มาแปะ ก็ลงแบบบาทก้อมก็ยังได้อะครับ มันเป๋นกำลงท้ายอะครับ ผ่อกั๋นหน้อยเจ้า นะครับ มาเป๋นปริวรรตแบบตี้สามนะครับ ผ่อกั๋นนะครับ มากั๋นมันต้องมีไม้จัตวานะครับ มันถึงเป๋นฟังเสียงตางบนปู้นนะครับ หน้อย หน้อยนี่มันเหมือนกั๋นนะครับ เจ้า เสียงโทพิเศษนะครับ โทพิเศษ เจ้า จะหื้อเจ้าไปตางบนปู้น อันนี้มันเจ้าธรรมดานะครับ โทธรรมดา เจ้าตางบนมันก็ใส่จุดลงไปนะครับ ต๋ามแบบฉบับของผมนะครับ แบบเจ้านะครับ กำนี้แหละครับ กำนี้แหละ วรรคตี้สามครับ มันจะต้องมีเสียงตรีนะครับ ปกติอันนี้เปิ้นเขียนไว้หื้ออย่างอี้บ่ได้นะครับ ปกติแล้วตรีมันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ อยู่ตั๋วตี้สองเนี่ยก็ได้ สาม ตั๋วนี้ก็ได้นะ เสียงตรีนะฮะ ขอหื้อมันมีนะฮะ เพราะว่ามันจะสามัญนี่มันโค้งมันไปนะฮะ แล้วก็โค้งตรีแล้วก็ลงมาจบเฮยเนี่ยครับ เฮยสามัญนะครับ เฮยนะครับ บ่นั่งรอผ่อกั๋นน้อยเจ้า อย่าหื้อ อย่าหื้อ อย่าหื้อเสี้ยง อย่าหื้อเสี้ยงเล้านะครับ เสี้ยงซ้ำ เสี้ยงเล้า เสี้ยงเล้าหมดสอย เน่อนายเฮย เน่อ สมัยก่อนเปิ้นลงก่อนแหล่นายเฮยนะ เฮาลง บ่าเดี่ยวจะลงแบบใดก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้ประพันธ์นะครับ อย่าหื้อเสี้ยงเล้าหมดสอย เน่อนายเฮย ปริวรรตแบบสามแล้วครับ อย่าหื้อ หื้อเสียงโทพิเศษนะครับ ใส่จุดไปเหีย เสี้ยง เสียงโทพิเศษ ใส่จุดไปเหีย เล้า หมดสอย หมด อันนี้มันหมด เอก ใส่ไม้จัตวาไปเหียครับ สอย เน่อนายเฮย ได้ละ ได้ละครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็คืออย่างเอี้ยนะครับ ลองไปต่อดูนะครับ น่า เนี่ยเห็นไหม บาทจบนะครับ บาทจบ อันนี้ก็จบสมบูรณ์แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้บาทนี่มันน้อยไปหน่อย ยังได้ ถ้าเฮาจะแต่งต่อก็เป๋นหยังครับ ก็แต่งต่ออย่างตี้ผมบอกว่านะ จะเอากี่ยาวเต้าใดก็ได้ครับ ต่อไปเรื่อยๆ ก็มีหัวกับท้ายก็แค่นั้นเองนะครับ กำเมืองภาษา หันท่าจะม้วย บ่ถ้าบุ้ยบุ้ย ใส่ใผหื้อหนำ เฮ่งใส่ยูทูบ มุบมุบ มุบมับ มุมหม่ำ หื้อหมดกู้กำ เดียวบ่มีใผอู้ เมินไปจะเผียน หมั่นเปียนเต็กจู้ กำไทยวางจู นักแต๊ เกิดมาพร่ำสอน ฮ้อนใส่บ่แป๊ อะไรอ้อแอ้ ทำไม อู้เมืองบ่ชัด บ่ต้องสงสัย ผสมกั๋นไป ตองแดงว่าอั้น บ่เกิน 100 ปี๋ ว่าดียังสั้น ไทยโก่งเนืองนัน สนั่นปื้น ว่าดีแต๊หนา เฮามาลากตื้น จ้วยเขียนอู้กั๋นหนอ บ่ลังรอผ่อกั๋นน้อยเจ้า อย่าหื้อเสี้ยงเล้า หมดสอยเน่อนายเหย อย่างอี้แหละครับ ค่าวลักษณะค่าวยาวก็คือแบบอี้แหละครับ จะยาวเต้าใดก็ได้ตังนั้นนะ แต่มันมีแค่สามบทอย่างอี้ก็อาจจะเรียกว่าเป๋นค่าวขนาดก๋างก็ได้นะครับ ถ้าเฮาเสร็จแล้วเฮาก็ลองมาจ๊อยดูนะครับ กำเมืองภาษา หันท่าจะม้วย บ่ถ้าบุยบุย ใส่ใผหื้อหนอม เฮ่งใส่ยูทูบ มุบมับมุมมอม หื้อหมดกู้กำ เดียวบ่มีใผอู้ เมินไปจะเพี้ยน มันเปียนเต็กจู กำไทยวางจูนักแต่ง เกิดมาพร่ำสอน ฮ้อนใส่บ่แป๊ อะไรอ้อแอ ทำไมอู้เมืองบ่ชัด บ่ต้องสงสัย ผสมกั๋นไป ต้องแดงว่าอั้น บ่เกิน 100 ปี๋ว่าดียังสั้น ไทยโก๋งเนืองนานสนั่นปืน ว่าดีแต๊นา เฮามาลากตื้น จ้วยเขียนอู้กั๋นหนอ บ่ลังลอผ่อกั๋นหน้อยเจ้า อย่าหื้อเสี้ยงเล้าหมดสอยเน่อนายเหย